อ้วนอ้วนครับ อ้วน เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างหืม อึเริ่มเป็นก้อนแล้วค่ะแม่แม่ทุกคนคะอึเริ่มเป็นก้อนแล้ว นี่ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นก้อนแบบว่าชนิดที่ว่า เป็นก้อนที่หายดีนะคะก็ยังมีแบบ ปนๆแบบเหลวๆบ้างอันนี้เพิ่งกลับมาจากตัดไม้ค่ะ ไม้โพที่อ้วนชอบนะคะก็ไปเสาะแสวงหามา กว่าจะหามาได้อะทุกคนมันก็ไม่ใช่ยากไม่ใช่ง่ายๆเนาะ นี่ได้ไม้โพมาเพราะว่าวันนั้นตัดมานะคะอ้วนกินไม้โพดีมากนะคะ รอบนี้ก็เลยไปหาไม้โพมาให้อ้วนนะคะ กว่าจะตัดได้ แล้วบอกว่าบางที่เนี่ยมันมีแค่แบบว่ามีแค่ตัวเล็กๆน่ะนะแล้วก็ เก็บสะสม <laughs> ทีละนิดทีละนิดเอานะคะ ได้มาแล้วมันเป็นกาฝากต้องปีนต้นตาลขึ้นไปค่ะ <laughs> เจ๊ใหม่ต้องปีนต้นตาลขึ้นไปเพื่อเอาต้นโพมาให้ลูกนะอันนี้ก็เพิ่งกลับมาค่ะ เลยมาอัปเดตอาการอ้วนให้กับแม่ๆพี่ๆได้ทราบเนาะนะคะก็ยังคง ยังไม่ได้เป็นแบบว่า ยังมีปนเหลวอยู่นิดนึงนะคะปนเหลวแค่นิดนึงก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะช่วงนี้เราก็ให้กินเป็นไม้ก่อนที่จะออกไป ตัดไม้ก็ให้กินเกลือแร่ไปแล้วนะคะรอบนึง กินเกลือแร่ไปแล้วก็ช่วงนี้ก็จะกินไม้ไปก่อนนะคะแล้วก็หญ้านะก็เราจะไปตัดส่วนที่ว่า มันแก่นะคะ เอามาให้กินนะหญ้าอ่อนนี่คือ ห้ามเด็ดขาดไม่ให้กินเลยนะคะ สดชื่นขึ้นอยู่นะคะสดชื่นอยู่พี่แท่งก็ไปทำงานปกตินะคะ แซ่บ แซ่บ ยาง แล้วมันมียางเต็มมือกว่าจะล้างออกโอ้ยเพื่อลูกเพื่อลูกเพื่อลูก หายเร็วๆอ้วนหายเร็วๆเดี๋ยวได้ไป หาเพื่อนๆ อยู่แต่บ้านไม่เหงาเหรอ อยู่แต่บ้านไม่เหงาเหรอรีบหายรีบหาย ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงอ้วนนะเดี๋ยวมาอัปเดตอาการอ้วนเรื่อยๆนะคะแม่ๆนี่ตามนี้ค่ะตัดไม้มาแล้วเดี๋ยวควานไปพักผ่อนก่อนนะ <laughs> เหนื่อยร้อนด้วยนะ